วัสดีครับ วันนี้กลับมาเล่านิทานให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมควายมันถึงมีเขา <coughs> คือสมัยก่อนนะครับ ควายเป็นสัตว์ที่ไม่มีเขานะ บนหัวไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามันก็เป็นสัตว์ที่ขยันขันแข็งทำการทำงาน และมันก็เป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวด้วย ควายมันรักอยู่กับแรดตัวหนึ่ง แรดตัวนี้มีสามนอ สมัยก่อนแรดมีสามนอนะ แต่ว่าแรดตัวนี้มันเป็นสัตว์ที่เจ้าชู้มาก มันมีแฟนอยู่เต็มป่าไปเลย มีแฟนเป็นสัตว์ป่าเต็มไปหมดเลย แต่ว่ามันก็ยังอยู่กับควายเพราะว่ามันจะหลอกใช้ควายให้ควายทำงานให้ ทีนี้ควายกับแรดก็อยู่ด้วยกันมา จนวันหนึ่งควายมันระแคะระคายว่าแรดเนี่ยเจ้าชู้ มันก็เลยถามแรด แรดไม่อยากเสียควายไปก็เลย เอานอเอามาไว้บนหัวของควาย บอกยืนยันเนี่ยฉันรักเธอจริงๆ ควายก็เชื่อ ก็อยู่ด้วยกันมา ก็ได้ยินข่าวอีก สักพักก็ได้ยินข่าวควายก็ได้ยินข่าวว่าแรดเจ้าชู้ ควายควายก็ถามแรดอีก แรดก็เลยเอานออีกนอนึงอ่ะมาวางไว้บนหัวควาย เป็นตอนเนี้ยหัวควายมีนอแรดสองนออยู่บนหัว ซึ่งทุกวันนี้เราเรียกว่าเขาควาย <coughs> เพื่อยืนยันว่าแรดรักควายจริงๆ ควายก็เชื่อ ควายก็เชื่อแรดเหมือนเดิม ควายก็อยู่กับแรด จนกระทั่งอยู่กันมาเรื่อยๆ แรดก็ไปชอบกับสัตว์ตัวอื่น แล้วก็หนีไปกับสัตว์ตัวอื่นเลย เพราะว่าควายหมดประโยชน์แล้ว แรดก็ไปกับสัตว์ตัวอื่น ควายรู้ข่าวมันก็เสียใจร้องไห้ จนไม่เป็นอันทำอะไรเลย คิดถึงแต่เขา คิดถึงแต่นอที่อยู่บนหัวที่ที่แรดเอาไว้ให้ นี่แหละครับ ทุกคนรู้ที่มาที่ไปแล้วนะแล้วนะครับว่าใครเป็นคนสวมเขาให้ควาย <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ